สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ค่ะ วันนี้จะพามาดูการเกษตรของคนดัตช์ที่นี่กันค่ะ ว่าคนที่นี่เขาปลูกพืชอะไรกันบ้าง และที่นี่คือเขตเมือง Soest จังหวัดอูเทรคค่ะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ส่วนใหญ่คนในละแวกนี้ เขาจะปลูกข้าวโพดค่ะ และข้าวโพดที่นี่เขาจะปลูกไว้ เพื่อไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ค่ะ เพราะที่นี่เขาจะเลี้ยงวัวนม ม้า และแกะค่ะ แล้วก็มีข้าวบาเล่ด้วยนะคะ ที่เขาปลูกเป็นหลักในละแวกนี้ ย้ำนะคะว่าในละแวกนี้ ข้าวบาเล่เป็นธัญพืชชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในตระกูลหญ้า มีประโยชน์มากทั้งมนุษย์และสัตว์ค่ะ ทั้งยังสามารถแปรรูปทำเป็นแป้งและเบียร์ได้ด้วยค่ะ สำหรับข้าวบาเล่ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นนาข้าวค่ะ ที่นี่เขาจะปลูกข้าวบาเล่นะคะ ส่วนใหญ่ ขอย้ำนะคะว่าส่วนใหญ่ในเขตละแวกนี้นะคะ ที่เมือง Soest ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ข้าวบาเล่เขาจะนำไปแปรรูปเป็นแป้งค่ะ ทำเป็นแป้งเค้ก แป้งขนมปัง แล้วก็หมักเบียร์ค่ะ และก็จะมีพืชอีกหลากหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นในทุ่งแห่งนี้ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เขาจะปลูกข้าวบาเล่ ปลูกข้าวโพด และนี่ก็อีกเป็น เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งค่ะ คือดอกคาโมไมล์ค่ะ ดอกคาโมไมล์ก็มีประโยชน์นะคะ ดอกคาโมไมล์สามารถนำมาตากแห้ง ไว้เพื่อทำชาชงดื่มค่ะ ดอกคาโมไมล์เป็นสมุนไพรคลายเครียด และช่วยให้นอนหลับ ช่วยให้เจริญอาหาร และที่สำคัญนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆเลยค่ะสำคัญมากเลย คือ ลดอาการปวดประจำเดือนได้ด้วยค่ะสำหรับดอกคาโมไมล์นี้นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ และนอกจาก ช่วยลด การปวดประจำเดือนแล้วยังต้านการอักเสบในช่องปาก คอ ผิวหนัง และช่วยสมานแผล น้ำมันจากดอกคาโมไมล์มีกลิ่น คล้ายแอปเปิลนะคะ นอกจากสรรพคุณทางยาแล้วยังมีการ ใช้แต่งกลิ่นในอาหารและเครื่องสำอางด้วยค่ะ คาโมไมล์นิยมปลูกมากในทวีปยุโรปค่ะ เช่น ประเทศเยอรมัน ฮังการี ฝรั่งเศส และรัสเซียเป็นต้นค่ะ และในประเทศไทยเราก็ได้นำมาปลูก ในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะดอยสะโงะ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะปลูก ข้าวโพด ข้าวบาเล่ ดอกคาโมไมล์ และก็มันฝรั่ง แล้วก็จะมีพืชอีกชนิดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ คือ ต้นเขาจะคล้ายต้นถั่วลิสงบ้านเรามากเลยค่ะ ไม่ทราบข้อมูลจริงๆเลยค่ะว่าพืชชนิดนี้คือต้นอะไรและใช้ทำประโยชน์อะไร ไว้วันหลังปาโลมาจะค้นคว้าหาข้อมูลแล้วมาเล่า ให้เพื่อนๆฟังนะคะ จะว่าไปแล้วกังหันลมนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งของคนดัตช์นะคะ ถ้าเรารู้จักเนเธอร์แลนด์ก็คือดินแดนกังหันลมค่ะ และนี่ก็คือกังหันลมแบบโบราณค่ะ เป็นกังหันลมไม้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลาปาโลมาลงคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ